สวัสดีครับ ผมเติ้ลนะครับวุฒิชัยคำฉ่ำครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของทรูนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในส่วนของช่องทาง True Agent Sales Social นะครับ วันนี้เติ้ลขออนุญาตมาแนะนำโปรโมชั่นสุดคุ้มสุดพิเศษสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหาอินเทอร์เน็ตบ้านสุดคุ้มสุดพิเศษณตอนนี้นะครับ ขออนุญาตเสนอเป็นโปรโมชั่นตัวนี้ครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่เดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้รับ สาม บริการดังนี้นะครับ หนึ่ง นะครับ ได้เป็นตัวกล่อง Gigatech Router หก เสา ซึ่งตัวนี้นะครับจะรองรับ speed ไวกว่าเดิมถึง สาม เท่าตัว ซึ่งตัวโปรโมชั่นตัวนี้ให้ความเร็วถึง หนึ่งพันทับสามร้อย เลยนะครับ และตัวนี้ยังเป็นกล่องรุ่นใหม่นะครับ Wi-Fi หก นะครับ ตรงนี้จะมีในส่วนของพอร์ตที่เสียบให้ทั้งหมด สี่ พอร์ตเลย ใช้แบบจุใจกันทั้งบ้านเลยนะครับ ซึ่งตัวที่สองที่ลูกค้าจะได้รับนะครับ ตัวนี้ยิ่งกว่าคุ้มครับ จะเป็นกล่องหนังครับ INNO Hybrid Plus ซึ่ง INNO Hybrid Plus เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันที่พัฒนาจากตัว True ไอ ดี ขึ้นมา เราจะดูได้ทั้งหมด สอง ระบบนะครับเป็นในส่วนของระบบ True ไอ ดี และก็ True Vision ช่องรายการนะครับ ก็คือมีมากกว่า หนึ่งร้อยสี่ ช่องในส่วนของ True Vision นะครับ จะเป็นในส่วนของแพ็กเกจ Happy Family นะครับ ที่สามารถดูผ่านกล่องตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็ สาม นะครับผม ตัวนี้ครับ เป็น Mesh นะครับ Wi-Fi Mesh Wi-Fi คืออะไรนะครับ จิ๋วแต่แจ๋วตัวนี้ก็คือเป็นตัวรับสัญญาณ Wi-Fi นะครับ อีกตัวหนึ่งภายในบ้านที่เป็นกรณีเราอยู่ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง หรือไกลจากจุดหลัก เจ้าตัว Mesh ตัวนี้ครับ จะทำหน้าที่เป็นตัวรับสัญญาณให้เราอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นไร้สายนะครับผม ก็คือทำหน้าที่แทนแบบพวก Access Point หรืออะไรต่างๆนะครับ ซึ่งสามบริการนี้ที่ผมเรียนแจ้งกับทางคุณลูกค้านะครับ ต้องบอกว่าสุดคุ้มจริงๆนะครับ คุ้มก็คือติดตั้งฟรี อุปกรณ์ฟรี และยังค่าแรกเข้าฟรีด้วย บ้านเช่าบ้านตัวเองติดตั้งได้หมดเลยครับ ถ้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปนี้สนใจนะครับ สามารถ inbox สนใจหรือทักเข้ามาหรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเติ้ลจะเป็นเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไป และขออนุญาตแนะนำโปรโมชั่นตรงนี้กับคุณลูกค้านะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ โปรโมชั่นตัวนี้เป็นโปรโมชั่นต้องรีบสมัครนะครับ เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าคุ้มมาก ฟรีหมดทุกอย่างเลยนะครับ ถ้ายังไงคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็สามารถโทรหาผมได้นะครับ ในส่วนของเบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด แปด ห้า ห้า เจ็ด เก้า เก้า หรือ ไลน์ขวามือนะครับ ที่เห็นจากที่หน้าจอนะครับ at truefiber นะครับ หรือสแกนที่หน้าจอได้เลยนะครับ เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือสามารถสมัครได้เลยนะครับ ผมเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายในช่องทางของ True Agent Sales Social นะครับ ยังไงก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ